สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้โบโบจะมารีวิวอาหารกินอาหารนะคะดูนะคะ
สวัสดีค่ะสวยๆก่อนสิลูก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้โบโบจะมารีวิวทำการกินอาหารนะคะดูนะคะ
วันนี้กินอะไรคะลูก
กินมาม่าค่ะ
อืม อ่า นี่มันมันนี่กินมาม่านะคะ นี่ใส่ผักด้วยนะคะ เปาเปาชอบกินผักนะคะ อือหือ ซดน้ำได้ไหม ไม่ซดเหรอคะ กินผักด้วยค่ะ กินผักโชว์ค่ะ เอ้า ผักไปไหนคะ
ร้อนร้อนอ่ะ
ร้อนใช่ไหมคะ
ร้อนเหมือนไก่ย่างถูกเผาเลย
ค่ะ กินผัก เราชอบกินผักนะคะ เสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณแม่กำลังนวดแป้งนะคะ ใช้เครื่องผสมแป้งอยู่นะคะ ทำซาลาเปา มีผักด้วยนะคะ ผักกาดอร่อยแสนอร่อย เอ้า อันนี้ร่วงเลย มันจะเผ็ดๆหน่อยนะคะ มาม่า ใช้ช้อนสิน่ะ เอาใช้ เอาใช้ช้อนดีกว่าไหม ใช้ช้อนตักเวลาตักผักอ่ะ อืม นี่นะคะ ผักนะคะ นี่นะคะ อ้าว อ่า นี่เอาเปาๆหยิบเองนะคะ อื้อหือ ฟินไหมคะ แบบยังไงคะ หน้าฟินแบบ นั่งกินดีๆก่อนค่ะ จะถ่ายให้เพื่อนๆดูต้องนั่งทานดีๆนะคะลูก
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงหม้อหุงข้าว
ฮะ
เอาเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวเพื่อนๆไม่ดูนะ เป่าเปาจะกินให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะเนี่ย อือหือ
ไข่แดงของฉัน หิวน้ำค่ะ อืม ไข่แดงของฉันทำไมมันแตก
กินดีๆลูก กินดีๆ อือหือ ฝินกินดีๆค่ะ กินดีๆค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไม่ดูนะคะ โอ้ พี่เปากินน่าอร่อยมากเลย รู้สึกเป็นยังไงคะ รู้สึกเป็นไงคะ มีความรู้สึกแบบ หยดแล้วลูกหยดแล้ว กินดีๆ ก้มลง ก้มลงดีๆ คางลง
เป็นทาง ไปหาทิชชู่
ไปเอากระดาษทิชชู่มาเร็ว ทิชชู่มา ทิชชู่มา ทิชชู่มาเช็ดค่ะ เช็ด โอเค อ่ะกินต่อทีนี้มา เช็ด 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 เก่งมาก
ผักกะหล่ำ
ผักกาดลูก
ผักกาด
ค่ะ
ลีน่าอาปิง
กินดีๆ กินดีๆ เนี่ยเวลาทานอาหารไม่พูดด้วยนะคะ
เหมือนที่แม่ปุ๋ยพาน่ะ
กิน
มามีเหมือนที่แม่ปุ๋ยด่าหนูยิ้มหนูแย้มอ่ะเราก็ไม่พูดนะ
โอเคค่ะ
น่ากินมันมีเก็บน้ำด้วยนะ
อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวปอปอจะกินต่อแล้วนะ เพื่อนๆมากินเหมือนปอปอนะ โอเคไหมคะ
โอเคไหมคะเพื่อนเพื่อน
ถามเพื่อนๆสิคะ มอง
เพื่อนเพื่อน
มากินเหมือนปอปอนะ
มากินเหมือนปอนะ
มีผักด้วยนะ
มีผักด้วยนะ
อ่ะโอเคปอปอเดี๋ยวปอปอกินต่อแล้วค่ะ บ๊ายบา
น้ำลา
ย สวัสดีค่ะสวยๆ
ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย